大家好欢迎来到 ANNE'S Channel วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงคำอุทานหรือคำสร้อยในภาษาจีนท้ายประโยคนะคะ ที่เราเนี่ยจะเจอกันบ่อยแล้วเวลาที่ใช้เนี่ยมันก็จะทำให้ประโยคเนี่ยมีสีสันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คือคำว่า啊 啊 คำนี้นะคะ เราจะใช้ในสถานการณ์ที่แบบว่าเราอยากจะเน้นแล้วก็เป็นความที่แบบรู้สึกกระตือรือร้นหรือว่ากระปรี้กระเปร่านั่นเองค่ะ อย่างเช่นในภาษาอังกฤษก็คือจะมีเครื่องหมายเหมือนเป็นอัศเจรีหรือว่า exclamation นั่นเองค่ะ อย่างเช่นในภาษาไทยโหเฮ้ยบ้านใหญ่มากเลยอะแกอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปบ้านเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยเห็นบ้านเพื่อนใหญ่มากแล้วเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเฮ้ยบ้านเธอเนี่ยใหญ่มากเลยอะแบบว่าเป็นการเน้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะพูดในภาษาจีนว่า你的家真大你的家真大ก็จะแปลว่าแบบว่าเฮ้ยบ้านเธอเนี่ยใหญ่มากเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าวันนี้อากาศมันดีจริงๆเลยนะ อะไรประมาณนี้เหมือนแบบเป็นการเน้นใช่ไหมว่าแบบดีมากอะไรแบบเนี้ยแอนก็อาจจะพูดในภาษาจีนว่า今天的天气多好啊今天的天气多好啊ก็จะแปลว่าวันนี้อากาศดีมากเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะเหมือนกับว่าใส่อารมณ์เข้าไปเหมือนเล่นใหญ่อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะคำว่าอะคำนี้นะคะ นอกเหนือจากที่เราเนี่ยเหมือนจะว่าจะใช้ในการที่ว่าเน้นแล้วก็เราอยากจะแบบว่าโชว์ว่าเราเนี่ยกระตือรือร้นกับสิ่งที่เห็นใช่ไหมคะ เราเนี่ยก็อาจจะใช้คำนี้นะคะคำว่าอะในสถานการณ์ที่เราเนี่ยรู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือว่าตกใจนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินไปห้องห้องหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยก็เห็นคนแปลกหน้าซึ่งเราเนี่ยไม่รู้จักแล้วเราอยากจะถามว่าเฮ้ยเธอคือใครอ่ะแบบว่าด้วยความเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดในภาษาจีนว่า这个人是谁呀这个人是谁呀ก็จะแปลว่าเฮ้ยเธอคือใครอ่ะแบบด้วยความเซอร์ไพรส์นั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าเราเนี่ยเกิดแบบว่าหลงทางใช่ไหมแล้วเราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือว่าช็อกอะไรแบบเนี้ยเราก็อาจจะพูดในภาษาจีนว่า我们现在在哪里呀我们现在在哪里呀ก็จะแปลว่า where are we now ก็คือแบบว่าเซอร์ไพรส์มากว่าแบบเราอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นคำอุทานหรือว่าคำสร้อยท้ายประโยคที่แอนเนี่ยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูกันนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ฟังดูเหมือน native มากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ใช้ให้ถูกสถานการณ์เนี่ยก็เข้าไปอ่านแล้วก็ดูตัวอย่างประโยคได้ใน ANNE'S Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้วเสียชื่อเจียนบาย